พอแล้วค่ะถึงจะเลิศ
สี พ่อสี เปลี่ยนไฟสองหลอดนี่ให้แม่ไป มาสิมาเอากล่องมาส่องแม่อันแม่สั่งงานจังไรลูกเอ้ย เนี่ยมาเปลี่ยนไฟนี่ให้แน่เด้อ
พอโสว่าคิดถึงแม่ครับตอนมาบ่ทันน้อง
อ่ะเดินทางนะลูกนะเดินทางนะไม่สบายก็
ไอไล่ๆเสียมหาเลือด
กดไลค์กดแชร์นะพี่สากดไลค์กดแชร์นะ นี่ปูขุนเดชค่ะ ปูขุนเดช <coughs> กับยาบุญเรื่อง ปูขุนเดชยาบุญเรื่องปูศรีสุโธยาศรีปทุมมา พ่อแม่บรรพบุรุษอยู่บ้านตองหาปู่ย่าตายายค่ะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ ศรัทธา งมงายเป็นเส้นบางๆ
ไปใช้แฟนคลับว่าให้พายางไปเบิ่ง
ไปเบิ้งใสแม่ฮ้อนมันไก่แห้ง เดี๋ยวแม่เขาบ้านสักก่อนมาดิขอไปคืดก่อนลูกว่าแม่สิไปแนวใดเพิ่นอยู่สุดเขตหัวพุ่นไหมหลังเวทีอะลูกอันนี้เรื่องจริง สุก็จะเอาแต่ใจและสุจะสั่งแม่หลายลูกอย่ามาแต่ง
ก็นี่เดี๋ยวแม่นกพาเลาะเนาะ
เออ
หัวข้อ
สูจะแต่งหลายลูกเอ้ยอย่ามาแต่งอย่าแต่งย่ายหลายย่ายเมื่อย
เบิ่งสินพันหมดซิ่งซิ่ง
หิวเขาแล้วอุตส่าห์แม่หิวข้าวอ่ะ ฮะ หิวข้าวแล้วไปขอบักหอยไม่รัดมาแม่สิตำสม ลวกบักหอยโข่งกิน
แม่ขึ้นไปห้องสุดไปหาเลือกสุดเอาไปใส่วันที่แปดไปซั่นเด้
ใส่สุดใดล่ะเขาคือตัดสุดอันศิลปินนั่นน่ะเหลี่ยมยาบยาบไปไปตะขาแม่แท้ลูก
ขี่มอไซค์ไปแม่ว่าซั่นปั่นจักรยานไปขี่มอไซค์ไปว่าซั่น
ฮะ เชื่อไหมจักรยานก็ปั่นไม่เป็นน่ะ เชื่อไหม จักรยานปั่นบ่เป็นเดี๋ยวแม่ไปขึ้นก่อนให้พ่อยายหลอดขับรถไปส่ง
ไหนแม่บอกว่าแม่จะพาไปดูโกดังชุดไงว่าซั่นเด้
พาไปดูจริงลูกพาไปดูจริง พาไปดูจริง
อยากดูชุดอะแม่ว่าซั่นเด้งอแง
เดี๋ยว อ่าขอขอใจงาน แอดมินอย่างง้อแง่ให้กูเว้า
เขางอแงว่าเป็นหนูงอแง
ลูกอย่างง้อแง่ที่รักของแม่ฟังแม่ก่อน พ่อยางออกไปนอกเขตบ้านตองหาแล้วรู้แล้วว่าแม่ต้องทำอะไรบ้าง น้ำขัง เป็นบวกอยู่ บ้านนี้
แล้วมาตกไหนเด้อ
ต้องไปหาหาหินคลุกหาทรายมาถมมาปรับสนามค่ะลูก แน่นอนเลยค่ะแม่สิพาไปเบิง อันอันโรงงานสุดอยู่นี่อยู่หน้าบ้านเฮานี่บ้านเรือนไทยเนี่ย เพิ่นล็อกบ่ให้แม่เข้า
อย่ามาแต่ง
ยายคิวน่ะเป็นผู้ถือกุญแจ โอ้โห เนี่ยก็ยังงงอยู่เนี่ยแล้วยังเขียนป้ายติดไว้อีกด้วยว่า ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตแล้วก็งดถ่ายรูป กูไม่ถ่ายแต่กูไลฟ์สด ยายคิ้ว
นี่ต่อว่าอย่ามาแต่ง
อย่ามาแต่ง <laughs> อย่ามาแต่งโอ้โห ป้าดยายนกงงแล้วเนี่ย ยายคิวมาหอดไปเนี่ย
แล้ว
ที่ให้ยายคิวได้ป่ะเนี่ย
ให้แอดมินไปก็ได้ค่ะในเด็กแอดมินสาวทัน
แอดมินไปเด้อแอดมิน ถ้าแอดมินถ้าหนูจะไปหนูก็ไปนะ นะลูกนะ
ไปคือจังหนูหูหมองเลย
โอ้ยหลังเวทีนั่นนี่ มันตัว มันขี้คานมันตัวแอดมินตัว
แม่ต้องไปสิ แม่เป็นนักรีวิว
ลบเข้าบ้านก่อน แม่ลบแล้วแม่ฮ้อน เขามาก่อนเอาจริงๆแล้วจะสิพาไปนี่แหละ
แต่นะ ยุ้มพี่เบลได้แมวจ้ะ
แอดมินตาแตก แอดมินตาฟาง คันแอดมินพ่อซ้ำนี่จ้าสิมายังน้ำกลนแม่เฮ็ดยัง แทนที่แอดมินสิขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแอดมินขี่เป็น ไปซองพ่อเจ้าของเป็นแอดมินแม่ขี่จักรยานก็บ่เป็น ที่ปั่นจักรยานบ่เป็นขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นเอา
เอาก็นี่ไงก็เดินก็เดินไปด้วยกันไง
อย่ามาแต่ง นิ้วเขา ไปบัดนี้ไปปิดไรแล้วไปย่ำบอกฮวงแล้วลูกแม่หิวเขา
โอ้ถือมีดมาน่ากลัวหมายเลย
ทำอะไรถือมีดมาโอ้โหเมงบงมึงกินนอนมึงกินต้นไม้กูหรือ
ไปแม่อย่าบอกยาก
ลูกจ๋า ลูก
อะไร
โอ้โหกินต้นไม้ฉันเหรอ
แม่ออกไลฟ์สด
อือหืออือหือ
น้องออกจะน่ารัก
อือ
นี่หยังเนี่ยจับก็ได้นี่ ถ้าปติดว่าถือมีดนี่จับเหรอเด้เนี่ย
อะไร โอ้โหกินต้นไม้แม่หมดเลยอ่ะ
ถ้าไม่ติดว่าแม่ถือมีดนี่นะ
เนี่ย เลี้ยงจังได้มันก็บ่เชื่องดอกนอนเรานี่ต้องฆ่ามันต้องฆ่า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 
อย่ นี่สิซุกเกี่ยว
ไป ไปเฮ็ดแนวกินแล้วลูกจ้าแม่ขออนุญาตก่อน แล้วแม่สิให้นางเบลเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นแม่สิซ้อนเพิ่นขึ้นไป เพราะว่าโรงงานสุดอีกหม่องหนึงคือ อยู่สุดเขตหัวอยู่สุดสุดเขตหัวทั้งพุ่นน่ะสุดทั้งทั้งหลังเวที
เข็ดหัว เดี๋ยวพักกินเขากัน
เออโว้ย คือเสียเซลล์ตั้งแต่ไปเห็นห้องชุดโรงงานชุดโรงงานเนี้ยล็อกใส่กุญแจแล้ว ยายนกงงมากเลยโอ้โห ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนี่คืออะไร งงแล้ว